ครับขณะนี้นะ เจ้าหน้าที่ก็หามหีบศพคุณแม่นะครับจะมาขึ้นราชรถแล้ว ครับระวังหางนะหางพญานาคนิดหนึ่งเนาะ หาง นะครับ นะ ครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าแถวเลยนะครับโยงหน้าหีบศพนะฮะ เดี๋ยวชมทาง YouTube ได้นะฮะพิมพ์ชื่อเนาะเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ชื่อผู้วายชนวัดวันเยาล่างครับ ได้ชมเราแน่ตัวเรา พิธีกรคนนี้ทำได้ทุกอย่างนะ <laughs> นะเพื่องานของเราและเพื่อชุมชนครับ
รับสายโยงด้วยครับ
รับภูสายโยงด้วยครับหงายมือนะครับหงายมือรับภูสายโยงอย่าจับแน่นมากนะครับหลวมๆไว้ เว้นเป็นสองช่วงฮะสองแถวนะครับภูสายโยงจะอยู่ตรงกลางนะครับอยู่ตรงกลาง นะฮะเป็นสองแถวนะครับ รับภูสายโยง
หงายมือด้วยครับหงายมือ
หงายมือนะครับเพื่อเป็นการ ภูสายโยงก็คือสายสิญจน์นะฮะ ที่ใหญ่กว่า ครับเดี๋ยวหลังจากที่หีบศพขึ้นบนเมรุเรียบร้อยแล้วเนาะในช่วงเอาลูกกลับบ้านนะครับ
เน้นตั้งเป็นสองแถว
นะก็เตรียมรถนะครับไปจอดไว้หนึ่งคันนะเพื่อนำลูก ถอยอยู่บนเนินหน้าเมรุนะครับนะใครที่จะ
ตรงกลาง
นะเอาลูกกลับบ้านเนาะรถ
จับแล้วหงาย กันนี้กำมาเลย จับเน้นจับหงายมือ
หงายมือนะครับ ครับเอาพร้อม ครับเคลื่อนเลยครับขณะนี้ ช้าๆนะครับเดินช้าๆครับดู หันหลังดูด้วยหันหลังดูด้วยครับ ครับ ปล่อยก็ได้เนนปล่อยก็ได้จะได้ห่าง ปล่อยมาเลยเลยเนนเดินหน้ามาอีกเนนเดินหน้ามาอีกเว้นระยะห่างเดินหน้ามาอีกครับ ปล่อยไปเลยครับปล่อยไปเลย นะครับ เว้นระยะห่างเดินห่างกันนิดหนึ่งเนาะ เนาะการเกิดแก่เจ็บตายนะครับก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ นะฮะ ดังพระคุณเจ้าที่ได้กล่าวว่าเกิดแก่เจ็บตาย นะไม่มีใครหนีพ้น นะฮะนอกจากจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเองนะฮะ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะครับ หลบทางนิดนะฮะหลบน้ำนิดนะฮะ ลูดเดินหน้าหน่อยก็ได้ครับนะเว้นระยะห่างเนาะคนข้างหลังอาจจะชิดไปนิดนึง นะครับเอาเลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวก่อนนะครับอย่าตึงมากนะครับเบาๆนะครับเบาๆตรงภูสายโยนครับช่วยม้วนสองรอบฮะเพื่อปรับนะครับคนอยู่หลังม้วนสองรอบเลยสองรอบใหญ่ๆเลย นะครับสองรอบใหญ่ๆเพื่อผ่อนนะผ่อน นะครับ อ้าวไป ครับไปครับ วันนี้อาจ โชเฟอร์อาจจะใหม่เนาะ นะ พวงหลีดนะครับ จากโรงพยาบาลขลุง นะคุณ อิทธิพงษ์นะฮะวงสุพรรณนะครับ ประธานคณะกรรมการผู้จัดการบจ.ธนพงศ์วิศวกรแอนธนพงศ์บริการครับ ที่นำพวงหรีดมาเคารพศพ ขอบคุณอสม.เทศบาลเมืองขลุงครับ ที่นำพวงหรีดมาเคารพศพนะครับ ขอบคุณสหกรณ์เครดิตยูเนียนศรีหฤทัยขลุงจำกัด สมาคมชาปนกิจนะครับสงเคราะห์สค.ศรีหฤทัยนะครับ ขอบคุณชาปนกิจวัดห้องคูหา